สวัสดีครับ บ้านสวนโภควินนะครับ นี่นะครับมาอัปเดตนะครับเล้าไก่นะครับ นี่นะครับ เทพื้นอีกล็อกนึงแล้วนะครับ นี่นะครับ เทพึ่งเสร็จนะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนพี่น้องนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราจะเทอีกล็อกนึงนะครับ ล็อกนี้นะครับ ล็อกติดกันนะครับ นี่ครับ เราก่ออิฐไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเทพื้นล็อกนี้นะครับ ล็อกพ่อแม่พันธุ์นะครับ พอดีว่าปูนเขายังไม่มาส่งครับ เราก็ย้ายลูกไก่นะครับ ลูกไก่ที่อยู่ในคอกกรงแบบนี้นะครับ ย้ายออกมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เทนะครับ แล้วก็ ปูนแห้งพรุ่งนี้เราก็ย้ายกลับไปนะครับ เอาแกบเอาอะไรมาลงนะครับ นี่นะครับ บ้านสวนโภควินนะครับทำไปเรื่อยๆครับ พอดีว่าเกิดปัญหาน้ำท่วมนะครับ นี่นะครับ เราเลยมาทำอิฐบล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็เทพื้นนะครับ นี่นะครับ เทพึ่งเสร็จครับ โอ้โห เล่นเหนื่อยเลยครับ นี่นะครับ ช่วยกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ อีกสองล็อกนี้นะครับ ก็จะทำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้ล็อกพ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ก่อนะครับพอดีว่าน้ำยัง ฝนตกมานะครับ ก็น้ำยังเริ่มแฉะๆอยู่นะครับ เดี๋ยวสัก เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ จะมาลุยนะครับสองล็อกนี้นะครับ นี่นะครับ อีกล็อกนึง เห็นไหมครับ สภาพน้ำขัง เริ่มจะแห้งแล้วครับ สองล็อกนี้นะครับ ก็จะมาทำต่อนะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวนู่นละครับ บ้านสวนโภควินก็มาอัปเดตแค่นี้นะครับ พอดีว่าเหนื่อยอยู่ครับเพิ่งเสร็จครับ แล้วก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะครับ นี่นะครับพ่อพ่อแม่พันธุ์ไก่อีกชุดนะครับ ตัวนี้สีแดงครับ พ่อพันธุ์ไก่ชนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ้านสวนโภควิน ก็จะอัปเดตไก่เรื่อยๆนะครับ แล้วไก่ลูกไก่ก็เริ่มเยอะนะครับ แต่เราก็จะไว้ทำพันธุ์คัดทำพันธุ์ด้วยนะครับ นี่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe หน่อยนะครับ สวัสดีครับ บ้านสวนโภควินครับ